ครับก็จะพามาแกะกล่องกับแผ่น โฟร์เค บวก Blu-ray นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ Doctor Strange ครับ In Multiverse of Madness นะครับ เป็นภาคที่ สอง ของ Doctor Strange นะครับ ตัวนี้เป็นกล่อง Steelbook นะครับ ที่ ได้มาเป็นแผ่น Import นะครับ ไม่มีซับไทย ไม่มีเสียงไทยครับ มาจาก Best Buy เป็น Best Buy อ่า Exclusive นะครับว่าได้แผ่นนี้มานะครับ มาแกะกล่องให้ทุกคนได้ดูครับเผื่อว่าใครจะสนใจนะครับ ก็เป็นนี่มีโลโก้เขียนว่า Limited Edition Collectible Steelbook นะครับเขามีรูปให้ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูตัว sleeve ก่อนนะครับ ตัว sleeve จะเป็น die-cut เป็นกระดาษแข็งนะครับเป็นกระดาษแข็งนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังของตัว เรื่องนี้นะครับ ก็จะมี บอกว่ามี digital code นะครับ อยู่ในใช้ดาวน์โหลด หรือสตรีมมิ่งได้นะครับ สามารถเอาหนังไปดูได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ Movie Anywhere นะครับ ตรงนี้ก็จะมีคำโปรยที่พูดเรื่องราวนะครับ แล้วก็มีเรื่องย่อๆคร่าวๆ มีรูป ของที่อยู่ในเรื่องของภาพยนตร์นะครับ ตรงด้านนี้นะครับก็จะเป็น รายละเอียดของแผ่น โฟร์เค นะครับว่าตั้งแต่มีสามารถจำไปอยู่ฉากต่างๆที่อยู่ในหนังได้นะครับแล้วมี เอช ดี อาร์ นะครับ มีเสียงเป็น Dolby Atmos นะครับ อ่า ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็จะบอกว่าจะดู ภาพยนตร์ที่เป็น โฟร์เค ได้ยังไง โดยใช้จอ โฟร์เค นะครับ แล้วก็จะเป็นทีวีที่เป็น High High Dynamic Range นะครับ แล้วก็ Ultra เอช ดี Blu-ray Player นะครับ เครื่องเล่น โฟร์เค นะครับ ตัวนี้เป็นรายละเอียดของแผ่น Blu-ray นะครับ ซึ่งจะมีตัวหนังนะครับ ตัวนี้บอกว่า โฟร์เค เป็น Movie Only นะครับ ก็คือหนังอย่างเดียว ตัวนี้จะเป็น Movie กับ bonus Extra นะครับ ก็จะมีรายละเอียดของอ่า Extra ตั้งแต่ gag reel นะครับ Delete Scene พวกนี้นะครับที่อยู่ในนี้อ่ะรายละเอียดของตัวแผ่นนะครับ ตัวเล็กๆตรงนี้นะครับ ก็จะบอกว่าแผ่น โฟร์เค Ultra เอช ดี จะไประบบภาพเป็น สองพันหนึ่งร้อยหกสิบพี นะครับ อัตราส่วน สองจุดสามเก้า ต่อ หนึ่ง เสียงเป็นอังกฤษ Dolby Atmos นะครับ แล้วก็มีรายละเอียดว่าเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง อ่า Dolby Digital Plus เสียงสเปนนะครับ อ่ะไม่มีเสียงไทยนะครับ มีซับไตเติลเป็นอังกฤษสเปนแล้วก็ฝรั่งเศส นะครับ ส่วนรายละเอียดของแผ่น Blu-ray นะครับ เป็นระบบภาพ หนึ่งพันแปดสิบพี นะครับ แล้วก็อัตราส่วน สองจุดสามเก้า ต่อ หนึ่ง เท่ากัน ระบบเสียงจะเป็น ดี ที เอช เอช ดี เอ็ม เอ นะครับ ไม่มีเสียงไทยนะครับซับไตเติลเหมือนกันนะครับ เป็นไม่มีซับไทยนะครับ เป็นแผ่น import นะครับ ตรงนี้เป็นเครดิตผู้สร้างและนักแสดงนะครับตรงนี้ ส่วนตัวด้านล่างเขาบอกประมาณว่าแถวล่างนะครับ ที่ประมาณว่า digital code นี่จะต้องไปเหมือนว่าลงทะเบียนนะครับได้รับใบอนุญาตสำหรับโค้ดสำหรับคนในครอบครัวนะครับ อ่า แล้วก็บอกว่าโค้ดนี้อาจจะมีวันหมดอายุได้ประมาณนี้นะครับเราก็ประมาณกระตุ้นให้เรารีบไปดาวน์โหลดซะ อ่านะครับ นี่ก็คือสลิปนะครับ อ่ะมาดูตัวกล่องนะครับ ด้านหน้าจะเป็นตัวแสดงเป็น Doctor Strange ก็คือเบเนดิกต์แคมเบอร์บาทนะครับอ่า ก็มีหลายหน้านะครับ ไม่มีตัวหนังสือชื่อเรื่อง ชื่อเรื่องจะอยู่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างนะครับ ตรงนี้ นะครับ แล้วเป็น โฟร์ เค Ultra เอช ดี นะครับด้านดี ดังนั้นด้านหลัง ด้านหลังเป็นรูปอ่านักแสดงหญิง นะครับอีกคนหนึ่งนะครับ อืม ดูด้านในนะครับ อ่า ตรงนี้ครับ ใบนี้ครับ ตัวนี้เป็น digital code นะครับโอ้ผมเดี๋ยว มีคนไปแอบใช้นะครับ ข้ามๆไปแล้วกันนะครับไอ้ ก็ อ่าด้านนี้ด้านนี้ถ้าภาพด้านในปกด้านในครับ จะเป็นรูป อ่า เหมือนรูปปั้นหินนะครับ มาดูที่ตัวแผ่นนะครับ Doctor Strange ตัวนี้ครับ เป็นแผ่น โฟร์ เค Ultra เอช ดี นะครับ ที่ดูด้านในครับ ด้านหน้าแผ่นนะครับ ตัวนี้มีสองวงนะครับ เป็นแผ่น โฟร์ เค ที่เป็นจุได้ หกสิบหก จี บี นะครับ หกสิบหก จิกนะครับ ส่วนอีกแผ่นหนึ่งเป็นแผ่น Blu-ray นะครับ เป็นแผ่น Blu-ray นะครับ มีโลโก้ Blu-ray อยู่นะครับ เล่น มาบอกว่าเป็นเล่นทุกโซนนะครับอ่ะ นะครับ มีสองวงเหมือนกันนะครับบรรจุได้ห้าสิบจิกนะครับ อันนี้เป็นปกด้านในนะครับ ด้านใน นะครับ ใน นะครับ เป็นรูปของรูปปั้นของ Doctor Strange อันนี้เป็นรูปปั้นของผู้หญิงนะครับ เป็นตัวละครตัวหนึ่งอ่ะมาดู กลางเต็มๆนะครับ นี่นะครับ เป็น Best Buy Exclusive นะครับ นี่สวยงามอยู่นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมพาไปดูในตัวแผ่นแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ ผมก็จะพาเข้ามาชมด้านในของตัวแผ่น โฟร์ เค Ultra เอช ดี ของเรื่อง Doctor Strange in the Universe of Madness นะครับ ก็ จริงๆพอตอนผมโหลดเข้ามาครั้งแรกครับ อ่า เครื่องให้เลือกภาษา แล้วก็ หลังจากผ่านเมนู เรื่องราวต่างๆมากมายนะครับ ก็จะมี Play Movie แล้วก็ เมนูหลัก ทีนี้ผมยังไม่ทันได้เลือกอะไรเลยนะครับ เครื่องก็ Play Movie ทันทีก็เลือกให้เลยว่าเป็นระบบเสียง Dolby Atmos แล้วก็มี Subtitle อังกฤษให้เลย นะครับตอนนี้ผมต้องย้อนกลับมาเข้าสู่หน้าเมนูหลักก็คือหน้านี้นะครับแต่นี้ก็จะประกอบด้วยนะครับ Play Screen แล้วก็ Setup ไม่มีเบื้องหลังเลยนะครับ อ่ะมาดูที่สกรีนก่อนนะครับ สกรีนมีอยู่ ยี่สิบเก้า chapter นะครับอ่า ส่วน Setup นะครับ ถ้าเขาเป็นเมนู Setup ก็มีเลือก Audio Subtitle แล้วก็เมนู Language ก็คือ เมนูถ้าอ่าด้วยความที่เรื่องนี้มันมีอยู่ฝรั่งเศสมีสเปนนะครับ บางประเทศทั้งทั้งสองประเทศอาจจะต้องใช้เมนูที่เป็นภาษาของตัวเองนะครับพอดีผมเลือกอังกฤษก็เลย แต่ถ้าเขาอยากจะเลือกเป็นเมนูอื่นก็ได้นะครับ ดู Audio ก่อนนะครับ อ่ามีอังกฤษ Dolby Atmos นะครับ อ่ามีฝรั่งเศสมีสเปนนะครับ ผมเลือก Dolby Atmos นะครับ แล้วก็ Subtitle เป็นอังกฤษ for hearing อ่า for the hearing impaired นะครับก็คือมีผู้อ่ามีความบกพร่องทางการได้ยินนะครับอ่าครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็เมนูหลักๆของตัว Doctor Strange สองก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวย่อๆของเรื่องนี้ก็คือตัว มีตัวละครใหม่ที่โผล่มาที่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งชื่ออเมริกานะครับเธอมีพลังวิเศษที่สามารถโดดข้าม เรียกว่าจักรวาลต่างๆของของตัวละครได้นะประมาณนี้นะครับเธอพลังของเธอเป็นที่หมายปองของแม่มดคนหนึ่งนะครับชื่อวันด้าจริงๆก็เป็นตัวละครที่อยู่ใน อะไรนะไอไออเวนเจอร์นะครับเป็นตัวละครที่อยู่ในอเวนเจอร์อยู่แล้วนะครับก็ ก็เธอก็ มีความใฝ่ฝันว่าอยากได้ลูกนะครับที่อยู่ในจักรวาลอื่นเธอก็อยากจะข้ามไปจักรวาลที่มีมีลูกของเธอนะครับเลยเห็นบอกว่ามีเรื่องพัวพันมากมายจากเป็นซีรีส์เดิมของมาเวลอยู่แล้วนะครับอ่ะสำหรับตัวนี้ก็คือตัวเด็กผู้หญิงคนนี้ก็เลยต้องได้รับการปกป้องจากตัว Doctor Strange เหตุผลเพราะว่าถ้าพลังนี้ตกไปอยู่กับแม่มดนะครับจะทำให้จักรวาลอื่นล่มสลายนะครับ Doctor Strange จะปกป้องจักรวาลต่างๆได้หรือเปล่าก็ไปตามดูต่อนะครับหนังแอคชั่นค่อนข้างจะมันนะครับสำหรับระบบภาพนะครับต้องยอมรับว่าเออใช้ได้เลยใช้ได้เลยถือว่าค่อนข้างดีนะครับสำหรับแผ่น โฟร์ เค ระบบเสียงโอ้ ด้วยความที่ตัวหนังนี่ย้ายข้ามมิติเรื่อยๆนะครับสีแล้วก็เสียงนะครับโอ้มีความหลากหลายมากเลยทีเดียวนะครับใครที่ชอบเล่นฟังเครื่องเสียงถือว่าไม่ผิดหวังครับสำหรับเรื่องนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดู ด้านในของแผ่น Blu-ray ดีกว่าครับ นะครับพอเข้ามาโหลดแผ่นเข้ามาในแผ่น Blu-ray นะครับก็จึงภาษาเลือกผมเลือกอังกฤษนะครับ เข้าสู่เมนูจะหน้าตาคล้ายๆนะครับแต่ไม่เหมือนซะทีเดียวนะครับเมนูหลักก็จะอยู่ด้านล่างนะครับด้านนี้นะครับส่วนด้านขวามือนะครับจะเป็น Extra ก็คือเบื้องหลังนะครับ อ่ะ ลองดูสกรีนก่อนนะครับ ยี่สิบเก้า chapter เท่ากันนะครับ Setup นะครับ Audio มี Audio กับ Subtitle เลือก Audio นะครับ เป็นอังกฤษ เจ็ดจุดหนึ่ง ดี ที เอส เอช ดี Master Audio นะครับซึ่งต่างกับแผ่น โฟร์ เค ก็คือเป็น Dolby Atmos นะครับอ่า ผมเลือก เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ดี ที เอส เอช ดี นะครับ แล้วก็ Subtitle นะครับเป็นอังกฤษ for the hearing impaired นะครับ ลองดู Extra บ้างนะครับ Extra อยู่ด้านนี้มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม ลงมาด้านล่างอีกสี่ ห้า มีอยู่ห้าอันพร้อมกับมีอ่า documentary ของผู้กำกับนะครับแซมแซมไรมี่นะครับอ่าใครอยากจะลองฟังก็ได้นะครับเผื่อดูหนังไปก็ฟังผู้กำกับบรรยายไปด้วยว่าอ่าเขาทำฉากนี้เพราะอะไรยังไงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าท่านไม่ติดเรื่องภาษานะครับ อันนี้ก็เป็นพวกเก๊กเรียวฉากหลุดแล้วก็ผมถือว่า มีเบื้องหลังให้พอประมาณไม่ได้มากเกินไป แล้วก็ไม่ได้ถึงกับน้อยเกินไปนะครับ สำหรับคุณภาพของภาพนะครับ แล้วก็เสียงหลังจากที่ผมได้ลองเปิดดูแล้วของแผ่น Blu-ray เองนะครับ ตัวภาพนะครับ ผมถือว่ายังด้อยกว่า ตัวของ แผ่น โฟร์ เค อยู่ เพียงแต่ว่าผมว่าความละเอียดของมันเท่านั้นที่ที่ด้อยกว่า ส่วนความสว่างอะไรคือว่าค่อนข้างจะได้ดีแหละครับ แต่ว่า อาจจะด้วยความที่เราคุ้นชินกับการดู โฟร์ เค ก่อน พอหันดูฉากเดียวกันรู้สึกว่าผมรู้สึกว่าแผ่น Blu-ray จะมีเกณฑ์หยาบค่อนข้างจะเยอะกว่านะครับ และไม่ไม่คมชัดเท่าประมาณนี้นะครับ ส่วนระบบเสียง ดี เอช ดี เอ็ม เอ นะครับ เจ็ดจุดหนึ่ง ทำออกมาได้ดีครับ วิ่งรอบทิศทางได้ค่อนข้างจะดี ถึงจะไม่เหมือนกับ Dolby Atmos ก็ตาม แต่ว่าก็ถือว่าเป็นแผ่นที่ให้เสียงระบบเสียงที่ค่อนข้างจะเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ ใครที่ชอบระบบเสียงสำหรับแผ่น Blu-ray นะ ถือว่าสอบผ่านครับทำได้ดีแล้วนะครับ อ่ะนะครับเผื่อว่าท่านใดสนใจไปดูพวกเบื้องหลังเบื้องหลังนะครับ ไม่มีซับไทยไม่มีเสียงไทยก็เป็นแผ่นอีกแผ่นหนึ่งที่เอามาแนะนำกันครับ เป็นกล่อง Steelbook ที่อ่า Best Buy Exclusive นะครับต้องสั่งเข้ามานะครับเผื่อว่าใครสนใจก็นะครับลองติดต่อกับทางทางบูมแมลงดูนะครับเพราะแผ่นนี้เป็นแผ่นทางบูมแมลงนำเข้ามานะครับขอบคุณครับทุกท่านที่ติดตามการรีวิวของผมนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวเอาเรื่องใหม่ๆมารีวิวให้ท่านได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับ